สวัสดีครับวันนี้เป็นครั้งที่ สิบสี่ นะครับวันนี้เรามาขึ้นเรื่องความผิดเกี่ยวกับการปลอมและแปลงเงินตรานะครับตั้งแต่มาตรา สองสี่ศูนย์ ถึงมาตรา สองสี่เก้า จะไปนิดเร็วนิดนึงนะครับความผิดเกี่ยวกับการปลอมแปลงเงินตราเนี่ยไม่ค่อยเกิดขึ้นบ่อยนะครับแต่ก็มีความผิดอยู่บ้างนะครับเอ่อองค์ประกอบแรกตามมาตรา สองสี่ศูนย์ คือเราเรียกความผิดฐานนี้ว่าปลอมเงินตรานะครับการปลอมเงินตราเนี่ยต้องปลอมเงินที่ใช้อยู่ในปัจจุบัน ไม่ว่าเป็นเหรียญกษาปณ์ธนบัตรหรือสิ่งอื่นใดที่รัฐบาลออกใช้หรือให้อำนาจออกใช้เป็นลักษณะของเงินตราเนี่ยทำปลอมขึ้นก็จะมีความผิดตามมาตรานี้จำไว้ว่าต้องปลอมเงินตราที่มีอยู่ใช้ในปัจจุบันนะครับถ้าเกิดสมมุติไปปลอมเงินพดด้วงซึ่งซึ่งเลิกใช้ไปแล้วอันนี้ไม่มีความผิดตามมาตรานี้นะก็เพราะว่าเงินพดด้วงไม่ได้ใช้แล้วนะครับสิ่งที่ต้องจำคือต้องเป็นเงินตราที่ใช้อยู่ในปัจจุบันนะครับความผิดสำเร็จก็เมื่อทำเหมือนลักษณะเงินตราแม้แม้จะไม่เหมือนก็จริงแต่ถือว่าเป็นทำปลอมเพื่อเจตนาจะใช้อย่างเงินตราก็เป็นความผิดตามมาตรา สองสี่ศูนย์ นะครับเพราะฉะนั้นการปลอมต้องจำว่าเป็นเงินตราที่ใช้อยู่ในปัจจุบัน มาตรา สองสี่หนึ่ง เราเรียกความผิดฐานนี้ว่าแปลงเงินตรานะครับต่างกับปลอมนะความผิดฐานแปลงเงินตราเนี่ย โดยเจตนาที่ทำขึ้นเนี่ยเพื่อให้ผู้อื่นเชื่อว่ามีมูลค่าสูงกว่าที่เป็นจริงเช่นเอาเหรียญยี่สิบห้าสตางค์มาทำเป็นเหรียญบาทอย่างนี้เป็นต้นอันนี้เพื่อให้คนอื่นเชื่อว่าเหรียญยี่สิบห้าสตางค์เนี้ย เหรียญยี่สิบห้าสตางค์เนี่ยเดิมเป็นสีทองทองใช่ไหมเอาไปย้อมเป็นสีเงินอ่ากลายเป็นทำให้คนเข้าใจผิดว่าเป็นเหรียญหนึ่งบาทอย่างนี้เป็นต้นอันนี้เพื่อให้คนอื่นเชื่อว่ามีมูลค่าสูงกว่าที่เป็นจริงอันนี้ก็เป็นความผิดฐานแปลงเงินตรานะครับเอ่อ สองสี่สองถ้าทุจริตทำให้เหรียญกษาปณ์ซึ่งรัฐบาลออกใช้มีน้ำหนักลดลงอันเนี้ยเอ่อ ต่อไปก็ความผิดฐานนี้คงไม่ค่อยมีใครทำนะเช่นเจาะรูเหรียญบาทแต่ก่อนเนี้ยที่ที่เหตุต้องบัญญัติความผิดฐานนี้ไว้เพราะเพราะเหรียญเนี่ยมีมูลค่ามันมีแร่อยู่ในนั้นนะครับเพราะฉะนั้นบางคนก็เจาะเอาเหรียญ บาทเนี้ยออกไปทำให้น้ำหนักมันลดลงนะครับเอ่อ นี่คือความผิดฐานทำให้เหรียญบาทเอ่อโทษทีทำให้เหรียญกษาปณ์ซึ่งรัฐบาลออกใช้เนี่ยมีน้ำหนักลดลงนะครับ สองสี่สามนำเข้าสิ่งที่ปลอมหรือแปลงตามมาตรา สองสี่ศูนย์ สองสี่หนึ่ง สองสี่สี่ มีไว้เพื่อนำออกใช้ อันตนได้มาโดยรู้ว่าเป็นของปลอมตามมาตรา สองสี่ศูนย์ หรือ สองสี่หนึ่ง นะอันนี้ก็เป็นตามความผิดตามมาตรา สองสี่สี่ เอ่อ เหตุผลที่ต้องกำหนดมาตรา สองสี่สี่ ไว้เนี่ยเพื่อป้องกันไม่ให้เงินตราปลอมเนี่ยมันแพร่หลายระบาดไปทั่วนะผู้ใช้คำว่าระบาดเนี่ยเหมือนโลดเลยคือไม่งั้นจะคุมไม่ได้นะยกตัวอย่างเช่นเราได้รับ เงินตราที่ทอนมาให้เราสมมติรอแบงค์พันไปซื้อแล้วได้ได้รับแบงค์ห้าร้อยซึ่งเป็นแบงค์ปลอมเราดูแล้วแบงค์ปลอมวิธีการคือเรารู้อยู่แล้วว่าเป็นของปลอมหรือของแปลงเนี่ยแล้วก็ยังนำออกใช้ นะ ก็จะเป็นความผิดตามมาตรา สองสี่สี่นะมีไว้เพื่อนำออกใช้ว่ารู้ว่าเป็นของปลอมเพราะฉะนั้นเอ่อ ถ้ารู้แล้วเนี่ยจะนำออกใช้ไม่ได้ถือว่าต้องไปดำเนินคดีแจ้งความเอาว่าได้รับเงินตราปลอมมาฎีกาที่ หนึ่ง หนึ่งสี่สามทับสองห้าสองเจ็ดลอลิงได้ เงินทอนมาธนบัตรใบละห้าร้อยบาท จำ จำนวนสี่ฉบับแสดงว่ารู้ว่าเป็นธนบัตรปลอมตามมาตราสองสี่สี่นะแล้วเอานำออกมาใช้ก็เป็นความผิดตามมาตราสองสี่สี่ นะครับเอ่อ ต่อไปมาตราสองสี่ห้า ผู้ใด ได้มาซึ่งสิ่งใดๆไม่รู้ว่าเป็นของปลอมอันนี้ไม่รู้นะ ต่อมารู้ ถ้ามารู้ทีหลังก็ไม่มีสิทธิ์ที่ยังนำออกใช้นะถ้าขืนนำออกใช้ ก็เป็นความผิดตามมาตราสองสี่ห้านะนะถ้ารู้แล้วถ้าไม่รู้สมมุติเราได้แบงค์ปลอมมาไม่รู้ก็รีบใช้ไปซะให้หมดนะอันนี้ไม่มีความผิดแต่ถ้ารู้แล้วมีเพื่อนมาบอกว่านี่แบงค์ปลอมแล้วเอาไปใช้ก็จะเป็นความผิดตามมาตราสองสี่ห้า นะสองสี่หกก็คือทำพวกเครื่องมือหรือวัตถุสำหรับปลอมหรือแปลงเงินตรานะมีเครื่องมือหรือวัตถุสำหรับปลอมเช่นบล็อก ที่พิมพ์ธนบัตรเครื่องถ่ายเอกสารเดี๋ยวนี้เครื่องถ่ายเอกสารนี่ถ่ายธนบัตรมาเหมือนมากเลยนะถ้ามีเครื่องถ่ายนั้นเพื่อเจตนาจะใช้อย่าง ใช้สำหรับการถ่ายธนบัตร ปลอมแล้วเอาไปใช้เนี่ยก็จะเป็นความผิดตามมาตราสองสี่หก แต่ลำพังเครื่องถ่ายเอกสารโดยลำพังเนี่ยไม่เป็นความผิดนะแต่ถ้าเครื่องถ่ายเอกสารนั้นสร้างมาโดยเฉพาะเพื่อถ่ายธนบัตรปลอมก็จะเป็นความผิดตามมาตราสองสี่หกต่อไปมาตราสองสี่เจ็ดนะเอ่อถ้าการกระทำในหมวดนี้ทำกับ ธนบัตรหรือสิ่งอื่นใดเหรียญเหรียญกษาปณ์ที่รัฐบาลต่างประเทศอันนี้ใช้ทำกับธนบัตรของต่างประเทศเหรียญของต่างประเทศนะก็จะเป็นความผิดตามมาตราสองสี่เจ็ดที่พูดมาทั้งหมดสองสี่ ศูนย์ถึงสองสี่หกนี้ธนบัตรไทยนะสองสี่เจ็ดนี่เป็นธนบัตรต่างประเทศ นะสองสี่แปดนะถ้ากระทำความผิดสองสี่ศูนย์ สองสี่หนึ่งหรือสองสี่เจ็ดเนี่ย เอ่อเกี่ยวกับสิ่งที่ตนปลอมนั้นให้ลงโทษสองสี่ คือคือถ้าทำหลายกระทงนะปลอมด้วยใช้ด้วย นะมีเครื่องมือด้วย เอ่อโทษทีถ้าปลอมด้วยใช้ด้วยหรือแปลงด้วยเนี่ยก็ลงแต่กระทงเดียวอันนี้ไม่มีอะไรนี่ก็คือสามารถอันนี้กฎหมายยกเว้นไว้นั่นมันหลายกระทงปกติต้องเรียงกระทงนี่ให้ยกเว้นไว้ว่าลงแต่กระทงเดียวนะ สองสี่เก้าทำบัตรหรือโลหะธาตุให้มีคล้ายกับเงินตรานะอันนี้ไม่ได้ปลอมคือปลอมได้ เอ่อ อันนี้คือเลียนแบบเงินตรานะเลียนก็คือทำไม่เหมือนเช่นเอ่อสองสี่เก้าเนี่ยที่เราเห็นชัดๆที่จะเป็นความผิดก็คือพวก แบงก์กาโม่ต่างๆนะอันนี้ก็จะเป็นความผิด ตามมาตราสองสี่เก้าคือทำให้คล้ายคลึงกับเงินตราสีสันรวบรวบลวดลายนะแทนที่จะทำรูปสมมุติแบงค์ยี่สิบเป็นรูปพระเจ้าตากสินเนี่ยก็ทำเป็นรูปรถแข่งแล้วพระเจ้าตากสินทรง ขี่ม้าอยู่เนี่ยทำเป็นลูกรถแข่งอันเนี้ย ถือว่าเลียนเงินตราก็จะเป็นความผิดตามมาตราสองสี่เก้านะ ก็จบสำหรับความผิดเกี่ยวกับเงินตรานะครับในหมวดที่สองความผิดเกี่ยวกับดวงตาแสตมป์และก็ตั๋วนะครับความผิดเกี่ยวกับดวงตาแสตมป์และตั๋วเนี่ย อันนี้ก็คือทำปลอมขึ้นเช่นเดียวกันแต่สิ่งที่เป็นวัตถุแห่งการกระทำนั้นที่ทำปลอมขึ้นนั้นเนี่ยเอ่อไม่ใช่เงินตรานะเป็นดวงตาแสตมป์และตั๋วนะดวงตาหมายถึงสิ่งที่ทำให้เกิดรอยตานะดวงตาคือถ้าเรียกภาษาชาวบ้านคือตัวที่ปั๊มอ่ะตัวเอาไปปั๊มเนี่ยนะตายางที่ไปปั๊มเนี่ยอาจจะทำจากตายางทำจากไม้โลหะหรือวัตถุอื่นใดก็ได้เราเรียกว่าดวงตา รอยตารอยที่เกิดจากการประทับของดวงตาเรียกว่ารอยตานะเล่นปั๊มลงไปบนกระดาษ ไอสิ่งที่ปั๊มเนี่ยสิ่งที่ตัวปั๊มเนี่ยเรียกว่าดวงตารอยที่เกิดอยู่บนกระดาษนั้นเรียกว่ารอยตานะที่ประทับลงในเอกสาร พระปรมาภิไธยหมายถึงชื่อของพระมหากษัตริย์ไม่เย็บว่าจะเป็นชื่อย่อชื่อย่อเนี่ยเขาเรียกว่าพระนามาภิไธยย่อ นะหรือเครื่องหมายอื่นใดอันแสดงถึงพระปรมาภิไธยนะพวกนี้ก็จะเป็นความผิดตามมาตราสองห้าศูนย์นะปลอมดวงตารอยตาแผ่นดินหรือพระปรมาภิไธยนะปลอมดวงตาก็คือปลอมตัวปั๊มปลอมรอยตาคือรอยที่ประทับอยู่ นะ สองสี่หนึ่งทำปลอมขึ้นซึ่งดวงตารอยตาของทบวงการเมืององค์กรสาธารณะของเจ้างานเจ้าหน้าที่นะดวงตาเช่นดวงตาของผู้ว่าราชการจังหวัดดวงตาของเจ้างานที่ดินอย่างเงี้ยพวกในโฉนดเนี่ยต้องมี รอยตาของเจ้างานที่ดินประทับไว้อยู่ถ้าเราไปปลอมก็จะเป็นความผิดตามมาตราสองห้าหนึ่ง นะผู้ว่าราชการจังหวัดเอกสารจะออกจากจังหวัดเนี่ยต้องมีตาประทับพวกนี้ถ้าทำปลอมขึ้น ก็จะเป็นความผิดตามมาตราสองห้าหนึ่งทั้งสิ้น ส่วนสองห้าสองเอาผิดกับคนใช้นะสองห้าศูนย์ สองห้าหนึ่งเนี่ยต่างกันตรงที่ วัตถุแห่งการกระทำนะสองห้าศูนย์เนี่ยทำกับดวงตารอยตาแผ่นดินดวงตาแผ่นดินหรือพระปรมาภิไธยสองห้าหนึ่งเนี่ยปลอมดวงตารอยตาของของราชการนะ สองห้าสองเนี่ยเอาผิดกับคนใช้ไม่ได้ทำปลอมเองนะรู้ว่ามีแล้วเอาไปใช้อันนี้จะเป็นความผิดตามมาตราสองห้าสองนะไม่ได้ทำขึ้น เอาไปใช้ก็จะเป็นความผิดตามมาตราสองห้าสอง ต่อไปมาตราสองห้าสามได้ดวงตาหรือรอยตาตามมาตราสองห้าศูนย์ หรือสองห้าหนึ่งเนี่ยซึ่งเป็นดวงตาหรือรอยตาอันแท้จริงแต่ใช้โดยไม่ชอบเช่นไม่ได้เป็นผู้ว่าเอารอยตาของผู้ว่าไปปั๊มเฉยเลยนะออกเป็นเอกสารเสมือนผู้ว่าออกอย่างนี้ก็เป็นความผิดตามมาตราสองห้าสามตัวเองไม่ได้ทำปลอมนะและดวงตาหรือรอยตานั้นก็ไม่ใช่ดวงตาหรือรอยตาปลอมด้วยเพียงแต่ตัวเองไม่มีสิทธิ์ใช้เอาไปใช้ก็จะเป็นความผิดตามมาตราสองห้าสาม สองห้าสี่ก็เป็นเรื่องของแสตมป์แสตมป์เนี่ยใช้สำหรับการไปรษณีย์ภาษีอากรเก็บค่าธรรมเนียมแสตมป์ที่เก็บภาษีอากรเราเรียกว่าอากรแสตมป์นะแต่ก่อนเนี้ยเราเก็บค่าธรรมเนียมโดยผ่านอากรเช่นอากรแสตมป์สุราอย่างนี้เป็นต้นอากรแสตมป์ที่ติดติดค่าธรรมเนียมในใบมอบฉันทะในมอบอำนาจก็จะเป็นความผิดตามมาตราสองห้าสี่ สองห้าห้านำเข้าซึ่งดวงตราปลอม นะ เอ่อ หรือแปลงตามมาตราสองห้านี้ไม่ได้ทำเองอยู่ในประเทศไทยนำเข้ามาที่อื่นลบถอนทำลายเอ่อโทษทีผู้ใดลบถอนหรือทำด้วยประการใดๆแก่แสตมป์นะที่มีเครื่องหมายที่แสดงว่าใช้ไม่ได้แล้วเนี่ยเพื่อให้ใช้ได้ปกติแสตมป์เนี่ยเขาจะใช้ทำไงเขาขีดค่าเพื่อให้ใช้ไม่ได้ เอ่อปรากฏว่าไปทำไงก็ได้ให้ให้แสตมป์มันจาง ดูกลับมาใช้ได้ ก็จะเป็นความผิดตามมาตราสองห้าหกความผิดเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีใครกระทำความผิดพวกนี้แหละไปทำความผิดอื่นนะเพราะมันมันต้องมีกระบวนการวิธีการขั้นตอนยุ่งยากแสตมป์ดวงละห้าบาทสิบบาทไปนั่งลอกไปนั่งเอ่อทำให้มันเลือนลางเนี้ยเอากลับมาใช้ก็ไม่ค่อยมีการการกระทำความผิดนี้นะเอ่อ สองห้าเจ็ดขายเสนอขายแลกเปลี่ยนเสนอแลกเปลี่ยนซึ่งแสตมป์ปลอมหรือแปลงนะ นะถ้าไม่รู้ว่าเป็นของปลอมไม่มีความผิดตามมาตรานี้อันนี้คือต้องรู้ต้องขัดต้องมีเจตนาด้วย สองห้าแปดเอออันนี้อาจจะมีบ้างนะทำปลอมขึ้นถึงตั๋วโดยสารที่ใช้ในการขนส่ง เออแต่ก่อนเนี้ยพวกตั๋วโดยสารรถประจำทางรถรางแต่พวกเดี๋ยวนี้ก็ไม่มีใครทำนะใครไปนั่งปลอมตั๋วรถเมล์ซึ่งมัน เออซึ่งมันไม่ราคาไม่สูงนะเออหรือถ้าไปต่อถ้าราคาสูงหน่อยก็ตั๋วรถไฟฟ้าอย่างเงี้ยก็ไม่ทำทำปลอมก็ยากเพราะมีเขามีเทคโนโลยีโดยเฉพาะอย่างนี้มันก็ไม่ค่อยเกิดความผิดเหล่านี้นะเอ่อปลอมตั๋วเครื่องบินอาจจะมีบ้างแต่มันก็มีการกระบวนการเช็คที่ยุ่งยากนะเดี๋ยวนี้ยิ่งเป็นอิเล็กทรอนิกส์แล้วไม่มีใครมานั่งปลอมตั๋วอยู่นะความผิดเหล่านี้ก็ไม่ค่อยเกิดนะ เอ่อสองห้าเก้าก็เกี่ยวกับตั๋วที่จำหน่ายแก่ประชาชนทั่วไปเข้าสถานที่เช่นตั๋วหนังตั๋ว อะไรตั๋วเข้าไปชมภาพยนตร์ตั๋วเข้าไปชมการแสดงตั๋ว สวนสนุกอะไรพวกนี้นะอันนี้ก็เป็นตั๋วเหมือนกันนะเราเรียกว่าเป็นตั๋วเหมือนกันแต่ต่างกันตรงที่สองห้าแปดเนี่ยทำเพื่อโดยสารสองห้าเก้าเนี่ยเพื่อ เข้าสถานสถานที่ใดๆสองหกศูนย์ ขายเสนอขายตั๋วซึ่งปลอมนั้น สองหกหนึ่งมีเครื่องมือสำหรับปลอมแปลงตั๋วแสตมป์อะไรพวกนี้หรือดวงตาสองหกสองก็แสตมป์ของรัฐบาลต่างประเทศ สองหกสามก็ให้ลงโทษแต่กระทงเดียวนะอันนี้ก็จบสำหรับความผิดเกี่ยวกับดวงตาแสตมป์และตั๋วเกี่ยวกับการปลอมแปลงเงินตราด้วยนะอันเนี้ย ไปเร็วๆนิดนึงองค์ประกอบมันไม่ยุ่งยากอะไรแล้วความผิดมันไม่ค่อยเกิดบ่อยเนื่องจากเทคโนโลยีมันวิวัฒนาการมากขึ้นคนก็ไม่ไม่ค่อยไปปลอมสิ่งเหล่านี้แหละนะ ต่อไปถ้าเป็น ในครั้งหน้าเนี่ยเราจะมาเรียนถึงมาตราสองหกสี่อันนี้เรื่องปลอมเอกสารอันนี้มีเยอะนะแล้วมีความผิดฐานความผิดเกิดขึ้นบ่อยแล้วเป็นเรื่องที่ต้องวินิจฉัยแล้ววินิจฉัยยากด้วยนะนะก็เอาไว้ในครั้งหน้ายกยอดไปในความผิดเกี่ยวกับเอกสารในครั้งหน้านะเดี๋ยวครั้งหน้ามาขึ้นขึ้นเกี่ยวกับเอกสารเต็มๆเลยนะถ้านักศึกษามีเวลาก็ไปดูก่อนนะดูมาก่อนนะเพราะสอนออนไลน์เนี่ยต้องไปเร็วนิดนึงพยายามจะทำคลิปย่อยๆเพื่อให้นักศึกษาได้มีโอกาสเปิดดูเรื่อยๆว่างแป๊บหนึ่งก็เปิดดูเปิดฟังไปนะแต่ต้องฟังนะไม่ฟังเดี๋ยวสอบไม่ได้นะมาโทษอาจารย์ไม่ได้นะสำหรับวันนี้เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ